สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเมนูอาหารจานเดียวมาฝากนะครับ ก็เป็นเมนูข้าวคลุกพริกเกลือปลาครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยครับ แค่ทำพริกเกลือเป็นเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับ ไปดูวิธีทำกันได้เลยครับ อันดับแรกผมก็จะมาเตรียมในส่วนของปลาก่อนนะครับ ปลาที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นปลาทับทิมครับ ก็จะใช้ประมาณอยู่ครึ่งซีกครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ผมใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อนชากับพริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ ในส่วนของเนื้อปลาทุกคนสามารถเลือกใช้ได้ตามชอบเลยนะครับ จะเป็นปลากระพงปลาทับทิมอะไรก็ได้ครับ จากนั้นก็ตอกไข่ใส่ถ้วย 1 ฟอง แล้วก็ตีให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ เพื่อเอาไว้ชุบปลานะครับ หลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็เอาเนื้อปลาที่เราหั่นไว้มาคลุกกับแป้งที่เราผสมไว้เลยนะครับ ก็คลุกให้ทั่วๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปก็เอาปลาที่คลุกกับแป้งมาคลุกกับไข่แบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปคลุกกับเกล็ดขนมปังอีกทีแบบนี้ครับ การคลุกกับเกล็ดขนมปังก็ใช้มือกดๆแบบนี้ครับ ให้เกล็ดขนมปังติดทั่วๆนะครับ จากนั้นก็พักไว้ก่อนครับ ให้เราทำแบบนี้ให้หมดทุกชิ้นเลยนะครับ คลุกแป้ง คลุกไข่ แล้วก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ
ดูให้น้ำมันร้อนพอประมาณก็เอาปลาลงไปทอดได้เลยครับ
ตรงนี้ก็ทอดไฟแรงปานกลางนะครับ ดูให้เนื้อปลาของเราเหลืองพอประมาณก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องทอดนานนะครับ เนื่องจากเนื้อปลาของเราเนี่ยชิ้นไม่โตนะครับ นี่ครับ เหลืองแค่นี้ก็พอแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็จะตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ต่อไปผมก็จะมาเตรียมในส่วนของพริกเกลือครับ ตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากตอนที่ผมผสมเนี่ยผมลืมกดถ่ายวิดีโอครับ ส่วนผสมทุกอย่างผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ หลังจากปั่นเสร็จแล้วให้เราเอาพริกเกลือที่ได้มาตักใส่ลงไปในกระทะประมาณ 3 ช้อนโต๊ะแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับ ผัดไปสักพักให้พอมีกลิ่นหอมแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปคลุกได้เลยครับ นี่ครับ ก็ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้ก็เปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับหลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันดีครับ ก็ค่อยๆคลุกไปครับ หลังจากเราคลุกมาสักพักตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะครับ กลิ่นก็หอมมากๆเลยครับ ข้าวของเราก็เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟในจานได้เลยนะครับ ตักใส่ถ้วยคว่ำแบบนี้นะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็ตักใส่จานเฉยๆก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาที่เราทอดไว้นะครับ จัดเรียงตามชอบเลยนะครับ ในส่วนของข้าวถ้าเพื่อนๆมีข้าวที่เพิ่งหุงสุกใหม่ๆร้อนๆเนี่ยก็ตักพริกเกลือลงไปคลุกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปผัดลงในกระทะก็ได้ครับ นี่ครับ ข้าวคลุกพริกเกลือปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าข้าวคลุกพริกเกลือห อมๆกับปลาทอดกรอบๆเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปทำทานดูนะครับ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นใด ๆ หรือมีคำถามใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็เอาความรู้ที่ผมมีเนี่ยมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ
To give you my heart.